สวัสดีพี่น้องที่รัก เราจะปลอดภัย หากเรา ยอมที่จะเข้ามาขอพึ่งพระนะพี่น้อง เวลาเราตื่นเต้นตกใจกับปัญหาอะไรที่เพิ่งเกิดขึ้น เราก็มักจะคิดอะไรไม่ออกว่าจะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นอย่างไรดี ใช่ไหมนะพี่น้องนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนเรา ซึ่งนั่นอาจจะบอกว่าเป็นผลของบาปกำเนิดก็ว่าได้ เพราะคนเราเมื่ออ่อนแอลงไปเพราะบาปกำเนิดแล้ว เราก็ต้องยอมรับว่าอะไรอะไรทุกอย่างในความเป็นคนของเรา ก็พลอยตกต่ำด้อยลงไปด้วย หลายคนอาจจะบอกว่าตัวเองเป็นคนเก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ เช่นร่างกายแข็งแรง สติปัญญาดี จิตใจเข้มแข็ง มีคุณธรรมฤทธิกุศล ก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนเราแต่ละคนอาจจะมีข้อดีในตัวเองมากกว่าคนอื่นหน่อย จนเป็นที่ยกย่องในหมู่ญาติเพื่อน หรือคนในสังคม แต่ในความเป็นจริงต่อหน้าพระแล้วหลังจากที่เราละทิ้งพระมาเพราะทำบาปกำเนิด ด้วยการดื้อดึงต่อน้ำพระทัยพระ คิดว่าตัวเองสำคัญ มองข้ามความสำคัญของคนอื่นไป ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นไปโดยธรรมชาติที่อ่อนแอ เพราะบาปกำเนิดของคนทุกคน ไม่มีใครยกเว้น เพราะฉะนั้นถึงใครจะมีข้อดีในตัวเองมากกว่าคนอื่นหน่อยก็จริง แต่ข้อดีเหล่านั้นก็ไม่อาจช่วยแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างในชีวิตคนคนนั้นได้หมดหรอก เขายังจะต้องมีข้อด้อยที่เป็นผลทำให้ เมื่อต้องเจอปัญหาใดก็ตามที่เหนือความคาดหมาย เหนือความสามารถที่เขามีอยู่จนได้นั่นแหละ และนั่นทำให้เขากลายเป็นคนที่ยังจะต้องตื่นเต้นตกใจกับปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้น และมักจะคิดอะไรไม่ออกได้ ไม่ต่างอะไรกับคนอื่นๆนั่นเอง อย่าได้มีใครคิดว่าใครแน่กว่าใครนักเลย หรืออย่าได้ไปอวยชมใครคิดว่าเขาดีกว่าใครในโลกนี้กันนักเลย แล้วทำให้คนคนนั้นเผลอลืมตัว จองหองคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเขาจริงๆเข้า คนดีคนเก่งจริงๆไม่มีใครเขาอวดตัวกันหรอก เขาก็มักจะถ่อมตนสุภาพต่อหน้าผู้คน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อหน้าพระกันทั้งนั้นแหละ เขาคิดอยู่อย่างเดียวว่าไอ้ความรู้ความสามารถที่เขามีนั้น ล้วนเป็นสิ่งที่พระให้มา และทรงให้มาก็เพื่อจะได้เอาไปใช้รักคนอื่น ที่เป็นเหมือนพี่น้องร่วมความบรมสุขในสวรรค์กันเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อเอาไว้มาอวดข่ม ว่าใครดีกว่าใคร เหนือกว่าใครกัน อย่างที่ชาวโลกเขาชอบทำกันอย่างนั้นเลย คนที่ชอบอวดตน คิดว่าตนเก่ง แม้แต่เผลอคิดลืมตัวเพียงนิดเดียวเท่านั้น ก็น่ากลัวสำหรับคนคนนั้นแล้ว ว่าจะกลายเป็นคนจองหองลืมพระ คิดว่าตัวเองแน่กว่าใคร และไม่แคล้วที่จะพลาดท่าเสียทีผีปีศาจได้ในที่สุดพี่น้อง เปรียบเหมือนกษัตริย์เฮเซคียาที่ถูกกษัตริย์เซนาเคริบของอัสซีเรียที่เป็นประเทศใหญ่ และเข้มแข็งกว่า ส่งสารมาข่มขู่ว่าจะบุกมาโจมตี บอกว่าอย่าปล่อยให้พระเป็นเจ้ามัวมาหลอกให้วางใจอยู่เลย ให้ไปดูตัวอย่างประเทศอื่นๆที่เขาอยู่ไม่ได้ ต้องยอมแพ้ชาวอัสซีเรียสิ ไม่มีใครเขาสู้ได้กันทั้งนั้นแล้ว ต่างคนต่างกลัวและยอมแพ้กันหมด แต่กษัตริย์เฮเซคียาแทนที่จะกลัวกษัตริย์เซนาเคริบของอัสซีเรีย หรือเอาแต่ไว้ใจในกำลังความสามารถของตน พระองค์กลับเข้าไปหาพระเป็นเจ้า ทูลขอให้พระองค์ทรงช่วยเหลือว่า ข้าแต่พระองค์ กษัตริย์อัสซีเรียทำลายชนชาติต่างๆจนหมดสิ้น ชาติไหนมีเทพเจ้าอะไรพวกเขาก็ทำลายไม่มีเหลือ ขอพระองค์แสดงให้เขาเห็นเถิดว่าทรงเป็นพระเป็นเจ้าที่ทรงฤทธิ์อย่างแท้จริง แต่พระเป็นเจ้าก็ทรงตรัสผ่านทางประกาศกเฮเซคียาว่าพระองค์ จะทรงช่วยเหลือกษัตริย์ เฮเซคียาเอง พระองค์ ทรงเหยียดหยามคนที่มาดูถูกเยาะเย้ยลูกของพระ <laughs> คอยดูนะ ลับหลังที่พวกเรามองไม่เห็น เดี๋ยวพระองค์จะทรงตัดหัวเขาทิ้งเอง พระองค์จะทำให้ชาวอิสราเอลเป็นชาติที่เหลือรอดอยู่จากการถูกทำร้าย คอยดูว่าพวกเขาจะเข้ามาไม่ถึงตัวพวกเราเลย ถึงเขาจะยิงธนูมา ก็จะไม่มีวันถึงตัวเรา จะมีโล่กำบังไว้ ถึงเขาจะบุกเข้ามาห้อมล้อมเมือง ก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ทุกอย่างที่เขาต้องการจะทำกับเรา จะย้อนกลับไปหาพวกเขาหมด เขาจะทำอะไรเราไม่ได้เลย และในคืนนั้นเทวดาของพระเป็นเจ้า ก็จะไปฆ่าทหารจำนวนมากมายของกษัตริย์เซนาเคริบในค่ายจนหมด และ ตัวกษัตริย์เองก็จะต้องรีบหนีกลับประเทศตัวเองไป เมื่อเป็นดังนั้น มนุษย์ทุกคนจึงยังต้องเข้าพึ่งพาพระเป็นเจ้าของเขาอยู่ดี คนที่ฉลาดในทางโลกอาจอวดอ้างตนในความสามารถที่ตนมี แต่คนที่ฉลาดในทางสวรรค์จะอวดอ้างพระเป็นเจ้าที่ทรงคุ้มครองตนอยู่เท่านั้น ชีวิตของคนที่ไว้ใจในพระเป็นเจ้า อาจจะดูว่าไม่มีหวังจะจัดการกับเรื่องราวที่ค่อยๆทยอยผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาได้ เพราะเขาเหมือนคนอ่อนแอในหลายๆเรื่องเพราะบาปกำเนิดที่มี แต่เนื่องด้วยเขาพยายามที่จะกลับใจ จากการละทิ้งพระเป็นเจ้าในคราวแรกที่ยังอยู่ในสวรรค์เพราะบาปกำเนิดนั้น หันมาพึ่งพาพระองค์มากกว่าจะไว้ใจในตนเองในการใช้ชีวิตในดินแดนในประเทศนี้ เพราะฉะนั้น แม้จะดูว่าศัตรูในชีวิตมนุษย์จะมีอำนาจมากมายเหมือนกษัตริย์เซนาเคริบก็จริง และทำให้เราที่แม้อาจจะเก่งกล้ามีความสามารถที่พระให้เรามาหลายอย่าง ก็ยังอาจจะตื่นเต้นตกใจไปกับเรื่องที่ไม่คาดคิดและเกินกำลังความสามารถของเราไปได้ และทำให้เราคิดไม่ออกว่าจะจัดการกับเรื่องเหล่านั้นอย่างไรดี แต่พระเป็นเจ้าที่เขาเชื่อมั่น จะทรงเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองเขาให้ปลอดพ้นจากพยันตรายทุกอย่างในชีวิตมนุษย์ ที่ต้องมาอยู่ในดินแดนที่อยู่ห่างไกลพระเป็นเจ้านี้เอง หากเขายอมที่จะเข้ามาขอคำแนะนำปรึกษา และฝากชีวิตของเขาไว้ในความดูแลของพระองค์เหมือนอย่างที่กษัตริย์เฮเซคียา กระทำเป็นตัวอย่างแก่เรานี้ เพราะฉะนั้น เราแทบไม่ต้องไปเสียเวลาคิดให้ปวดหัวเลยจริงๆว่าจะต้องจัดการกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าอย่างไรดี แค่เราเชื่อไว้ใจและฝากชีวิตของเราทั้งหมดไว้กับพระองค์ ตั้งหน้าดำเนินชีวิตเพื่อที่จะรักใครต่อใครเขาอยู่อย่างหนักแน่นมั่นคงของเราต่อไปเท่านั้นเอง ปัญหาทุกอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้า ก็จะ จบสิ้นไปไม่มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงทั้งนั้นอีกแล้ว ความเชื่อไว้ใจในพระเป็นเจ้า ทำให้ความตื่นเต้นตกใจจนคิดอะไรไม่ออกในทีแรก ที่เราต้องเจอปัญหานั้น สามารถจะสงบลงได้ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ